สวัสดีครับทุกคน คลิปนี้นะแต่ผมก็จะมาสอนวิธีการเช็คระยะเวลางานของเราในไทม์ไลน์นะครับว่าระยะเวลางานของเราเนี่ยมันมีความยาวเท่าไหร่นะครับ โดยในคลิปนี้นะครับเราจะทำในโปรแกรม Premiere Pro นะครับ จะทำไงไปลองดูกันเลยครับ สำหรับคนที่กำลังอยากได้ข้อความสวยๆไว้ใช้ในคลิปวิดีโอของเราแบบยูทูบเบอร์ดังๆนะครับ ผมมีไฟล์เทมเพลตข้อความแบบยูทูบเบอร์มาแนะนำนะครับ ไฟล์เทมเพลตแบบนี้จะเป็นไฟล์สำเร็จรูปที่มีลูกเล่นและ transition ต่างๆมาพร้อมในตัวแล้วนะครับ วิธีใช้งานก็ง่ายๆเลยครับ เพียงแค่ลากมาลงไทม์ไลน์แล้วแก้ไขข้อความ หรือเพื่อนๆอยากจะแก้ไขรูปแบบเองก็สามารถทำได้ทั้งหมด ใครสนใจไฟล์เทมเพลตนี้ติดต่อมาที่ผมได้ทุกช่องทาง หรือดูรายละเอียดทั้งหมดที่ใต้คลิปนี้นะครับ ก็สำหรับวิธีการเช็คระยะเวลางานของเราในไทม์ไลน์นะครับ มีเพื่อนๆถามกันเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ ว่าเราจะเช็คระยะเวลางานของเราเนี่ยทำยังไงนะครับ หลายๆคนที่ตัดๆไปเนี่ยก็อาจจะยังเช็คไม่เป็นครับว่าเราจะเช็คยังไง หรือหลายๆคนเนี่ยก็อาจจะรู้อยู่แล้ว แต่อาจจะรู้ไม่ไม่หมดนะว่าบางทีเนี่ยเราอาจจะรู้แค่ระยะเวลาในไทม์ไลน์ของเราเนี่ยว่ามันมันเท่าไหร่ก็จริง แต่คือเราอาจจะอยากจะเช็คแค่บางช่วงเนี่ยเราจะเช็คยังไงใช่ไหมเดี๋ยวในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนวิธีการทำแล้วกันนะ ก็ไปลองดูที่โปรแกรม Premiere Pro กันเลยครับก็มาที่โปรแกรม Premiere Pro นะครับ หลายๆคนเนี่ยก็อาจจะรู้อยู่แล้วนะว่าเราจะเช็คระยะเวลาของมันยังไงในไทม์ไลน์นะ ก็คือสมมุติเนี่ยไอ้ก้อนเนี้ยก้อนสีส้มอันนี้เนี่ยเป็นงานของเพื่อนๆ เพื่อนๆอาจจะมีเอฟเฟกต์อะไรต่างๆก็ช่างนะ แต่อันนี้เป็นคลิปวิดีโอคลิปหนึ่งของผมที่ผมลากลงมาเฉยๆเป็นตัวอย่างนะ ผมก็ไม่ได้มีอะไรใส่อะไรนะ เรามองเป็นว่าไออันเนี้ยคือหนึ่งงานของเพื่อนๆนะ ก็คือจบคลิปนี้เนี่ยยันสุดนี้เนี่ยก็คือหนึ่งงานของเพื่อนๆนะ เพื่อนๆอาจจะมี sound effect อาจจะมีเอฟเฟกต์มีข้อความอะไรกี่ track กี่ลายอะไร อันนี้ก็คือว่ากันไปนะ แต่คือผมจำลองสมมุติให้เป็นอันเนี้ยหนึ่งงานแล้วกันนะ หลายๆคนที่เคยเคยตัดมาเนี่ยก็อาจจะบอกว่าเออการเช็คระยะเวลาเนี่ยก็เอาเส้น playhead เนี่ยมาไว้ที่เอ่อหลังสุดของงานเรา อันนี้ก็คือก็สามารถเช็คได้ใช่ไหมอันนี้ก็คือวิธีที่เพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยทำกัน ก็คือเอาเส้น playhead เนี่ยมาไว้ที่หลังงานหลังสุดของงานเราเนี่ย แล้วตรงเนี้ยมันก็จะมีระยะเวลาบอกใช่ไหมอย่างตอนเนี้ยมันเป็น สามสิบสอง วิ สิบเก้า เฟรม อันนี้ก็ใช่ก็คือก็เช็คได้ อันนี้ก็ก็ทำกันปกตินั่นแหละ แต่คือหลายๆคนเนี่ยหรืออาจจะเป็นผมเนี่ยในหนึ่ง sequence เนี่ยเราไม่ได้มีแค่หนึ่งงาน ถ้ามีแค่หนึ่งงานเนี่ยก็สามารถเอาเส้น playhead เนี่ยมาไว้ด้านหลังสุดสามารถเช็คได้เลย ก็คือหนึ่งงานก็คือจบใช่ไหมแต่คือหลายๆคนอย่างของผมเนี่ยบาง sequence ที่ผมตัดเนี่ยผมจะมีคลิปย่อยๆๆๆๆๆๆหลายๆคลิปอยู่ในหนึ่ง sequence ใช่ไหมแล้วถ้าเกิดเราเอาเส้น playhead เนี่ยมาไว้อย่างเงี้ยมาไว้อย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้ว่าไอคลิปก้อนเนี้ยมันระยะเวลาเท่าไหร่ใช่ไหมอันเนี้ยคือวิธีที่ผมจะมาสอนในคลิปนี้ เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆเอาเส้น playhead เนี่ยมาไว้หัวก็จริง เราก็ได้แต่กะเอาว่าเออหรือเราเอาไปบวกลบเอาเองใช่ไหมเอาเส้น playhead มาไว้ตรงนี้ทีนึงแล้วเราก็จำค่าตรงนี้ แล้วก็เส้น playhead มาไว้ตรงนี้ทีนึงแล้วเราก็จำค่าตรงนี้มาบวกลบอะไรกันอย่างเงี้ย อันนั้นก็คือมันจะยุ่งยากใช่ไหม อันนี้คือวิธีในคลิปนี้ก็จะเป็นวิธีที่ง่ายมากๆ วิธีการเช็คระยะเวลางานของผมนะว่าเราตัดงานไปแล้วเนี่ย สมมุติมีลูกค้าสั่งงานเราหรือมีนายจ้างมีลูกพี่เราสั่งงานเรามีคนจ้างงานเราบอกของานแค่นาทีเดียวคลิปละหนึ่งนาที หรือคลิปละสองนาทีคลิปละห้านาทีอ่ะเราก็จะได้เช็คได้ว่างานของเราเนี่ยเราตัดไปที่กี่นาที หรือสำหรับบางคนนะบางคนจริงๆเลยเนี่ยก็อาจจะมาสร้าง adjustment layer อ่ะอันนี้ผมเอ่อแนะนำไว้แล้วกันสำหรับบางคนนะที่ต้องการงานเป๊ะจริงๆเนี่ยเขาก็อาจจะมาสร้าง adjustment layer อย่างเงี้ยสร้าง adjustment layer ใช่ไหมสร้างมาสักหนึ่งตัว แล้วก็กำหนดให้ adjustment layer ตัวเนี้ยเป็นระยะเวลางานที่เราต้องการจริงๆ สมมุติวิธีที่ผมเคยสอนไปใช่ไหมอ้าวเส้น playhead เนี่ยมาไว้ที่เฟรมแรกของ adjustment layer แล้วเรากดออกจากมันใช่ไหมสมมุติเราต้องการ หนึ่ง นาทีใช่ไหมเราเอาเส้น playhead เนี่ยมาไว้ที่เฟรมแรกใช่ไหมแล้วให้เพื่อนๆกดบวกที่คีย์บอร์ดนะ อันนี้คือเป็นหนึ่งวิธีที่ผมเคยทำคลิปสอนไปแล้วนะ ก็คือกดบวก แล้วก็ หนึ่งจุดศูนย์จุดศูนย์ อ่ะ อันนี้มันก็จะไปที่ หนึ่ง นาทีจากเส้น playhead ที่มันยืนอยู่ใช่ไหมกด enter ไป ตอนนี้เส้น playhead เนี่ยมันมาที่ หนึ่ง นาทีใช่ไหมเราก็ลากไอ adjustment layer เนี่ยให้มาสุดของเส้น playhead นี้ ก็เท่ากับว่า adjustment layer ตัวเนี้ยหนึ่งนาทีแล้ว อ่า แล้วเดี๋ยวผมก็จะลากอันนี้ออกไปก่อน จะได้ไม่งงนะ adjustment layer ตัวเนี้ยหนึ่งนาทีแล้ว อันนี้ก็จะเป็น หนึ่ง วิธีที่เอาไว้คุมระยะเวลางานของเรา เวลาเราจะตัดอะไรเนี่ย เราก็วางงานให้มันอยู่ใน adjustment layer ตัวนี้ อันนี้ก็คือวิธีการทำให้งานของเราเนี่ยมันจำกัดอยู่ในเวลา หนึ่ง นาที เราก็จะได้รู้ว่าไอ้ตัวเนี้ยหนึ่งนาทีนะ เวลาเราวางงานวางภาพวาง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 ไปเนี่ย มันจะได้ไม่เกิน adjustment layer นี้ เพราะว่าตัวนี้มัน หนึ่ง นาที อันนี้คือเป็น หนึ่ง วิธีที่เราไว้เช็คกัน หรือบางคนเนี่ยหรือหลายคนเนี่ยก็อาจจะใช้วิธีนี้นะ เอา adjustment layer มาคุม หรือใครอาจจะสร้างเป็น marker คุมไว้ด้านบน ก็แล้วแต่วิธีของแต่ละคนนะ อันเนี้ยเดี๋ยวไว้อนาคตเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาสอนไอ้ marker แบบนี้นะ ก็เนี่ยครับไอ้ marker แบบนี้นะ แล้วก็กำหนดสีกำหนดอะไรได้ แล้วก็เขียนกำหนดไประยะเวลาอะไรเราก็ทำไป แต่ไว้อนาคตนะไอ้ marker ตัวนี้ในคลิปนี้เราจะมาเช็คระยะเวลาของคลิปเรา อย่างเช่นคลิปเนี้ยที่ผมทำเนี่ยทำมาเนี่ยเราวางเอฟเฟกเราวางเอ่อเทคเราวางข้อความกราฟิกอะไรต่างๆ บนนี้หมดแล้วนะ อันนี้สมมุตินะเป็นงานของเพื่อนๆหนึ่งงานที่ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะมาเช็คให้เพื่อนๆเอาเส้น playhead เนี่ยมาไว้ที่หน้าสุดของงานเรานะ หน้าสุดอย่างนี้เลยนะ แล้วกดตัว I ที่คีย์บอร์ดใช่ไหมมันก็จะทำเป็นการ mark ตรงนี้ขึ้นมาให้เรานะ แล้วก็ให้เพื่อนๆเอาเส้น playhead เนี่ยไปไว้ที่หลังสุดของงานเรา อ่า ให้มันพอดีเป๊ะอย่างเงี้ย แล้วให้เพื่อนๆกดตัว O หรือเพื่อนๆอาจจะเลื่อนซ้าย ถ้าเกิดจะเอาแบบเป๊ะจริงๆเนี่ย ให้เพื่อนๆเอาเส้น playhead มาไว้ที่หลังสุดของงานเราแล้วใช่ไหม แล้วให้เพื่อนๆเลื่อนซ้ายหนึ่งเฟรม อ่า แล้วกด O ไอตัว mark ของมันเนี่ย มันก็จะมา mark อยู่ตรงสุดงานของเราพอดียันเฟรมสุดท้ายนะ แล้ววิธีการเช็คว่าไอ้ก้อนเนี้ยระยะเวลาเท่าไหร่ให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้นะครับ มันจะมีระยะเวลาอยู่ตรงนี้เนี่ย มันจะเป็นระยะเวลาที่เราเลือก mark อันนี้เอาไว้นะ เพราะว่าเรา mark แค่ก้อนนี้ สมมุตินะ เดี๋ยวผมจะเอาเส้น playhead เนี่ยออกมาก่อนนะ แล้วถ้าเกิดผมกด O ใหม่เนี่ย กด O ก็คือผมจะเปลี่ยนไอ้ mark out ของมันเนี่ย กด O ตรงนี้ อ่า เห็นไหม ตรงเนี้ยระยะเวลามันก็จะเปลี่ยนใช่ไหม มันจะเขียนว่า in out duration มันก็หมายความว่า in กับ out out ก็คือตรงนี้ อันนี้ก็คือ in in ก็คือตัว I ที่เรากดที่คีย์บอร์ดนะ แล้วก็ out ก็คือตัว O ที่เรากดที่คีย์บอร์ด เราไม่จำเป็นต้องมา in out แค่ตัวคลิปของเราหรือตัวงานของเราก็ได้ เรา in out พื้นที่เปล่าๆก็ได้ สมมุติเราอยากเช็คตรงเนี้ยว่ามันระยะเวลาเท่าไหร่ เรากด I ตรงเนี้ย แล้วกด O ตรงเนี้ย อ่ะ แค่เนี้ย ตรงระยะเวลาที่ขึ้นตรงนี้เนี่ย มันก็จะเป็นระยะเวลาที่เราคุมสีเทาๆตรงนี้อยู่นั่นเองนะ อ่า เดี๋ยวทำอีกทีนึงนะ ก็เอาเส้น playhead เนี่ยไว้ที่เฟรมแรกของงาน กด I แล้วก็เอาเส้น playhead เนี่ยมาไว้ที่เฟรมหลังสุด แล้วก็ถ้าเกิดจะเอาเป๊ะจริงๆเนี่ย เลื่อนซ้ายหนึ่งเฟรมปุ๊บ แล้วกด O อ่า ตรงเนี้ยมันก็จะเป็นระยะเวลาของคลิปก้อนนี้นั่นเอง อันนี้จะเป็นวิธีที่ผมใช้เช็คบ่อยมาก หรืออันนี้ในกรณีที่งานของเรามีเสียงด้านล่าง มี sound effect อะไรเยอะแยะไปหมดนะ หลายๆคนเนี่ยอาจจะบอกว่า เออ เราก็กดที่คลิปของมันแล้วกด Ctrl R ขึ้นมา อ่า เราก็เช็คระยะเวลาได้ อันนี้มันก็ได้นะ แต่คือไอระยะเวลาที่ขึ้นตรงนี้เนี่ย มันเป็นระยะเวลาของคลิปก้อนนี้ก้อนเดียวนะ ผมถึงย้ำว่าอันเนี้ยสมมุติเป็นงานของเพื่อนๆที่มี Sound Effect ด้านล่าง มีเทคด้านบน มีอะไรหลายๆอย่างเนี่ย แล้วเราตัดซอยซอยซอยหลายๆคลิป ซอยย่อยภาพขึ้นมาเยอะมากนะ เพราะว่าผมไม่ได้มีงานที่ผมตัดอยู่แล้ว ผมไม่ได้เอามายุ่งกับในโปรเจกต์ที่ผมทำสอนคลิปนี้นะ ผมก็เลยเอาคลิปเปล่าๆขึ้นมาเนี่ยที่ยังไม่ได้ตัดเนี่ยมาทำเป็นคลิปสอนนะ ผมเลยย้ำว่าเป็นงานที่เพื่อนๆตัดอยู่แล้ว แล้วภาพเนี่ยระวางซอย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 ไว้เต็มไปหมด มีงานครบทุกสิ่ง มีงานทุกสิ่งทุกอย่าง มีเอฟเฟกต์ต่างๆอยู่ในงานนี้นะ ก็ต้องใช้วิธีการเช็คโดยการกด I อย่างนี้แล้วกด O อย่างนี้เป็นการเช็คนะ อันนี้ก็คือวิธีการเช็คระยะเวลางานของเรานะ ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ใครชอบคลิปนี้นะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับ ใครมีคำถามสงสัยตรงไหนหรือติดขัดอะไรยังไงไม่เข้าใจอะไรตรงไหนนะครับ สามารถคอมเมนต์มาไว้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้นะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ